สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ป กูเดลล่ากุนซือแมนซิตี้ชี้การได้แชมป์ FA คัพไม่ได้ช่วยทำให้เรือใบสีฟ้าประสบความสำเร็จ เพราะสโมสรทำผลงานได้เลวร้ายจริงๆ ในฤดูกาลนี้ เป๊ป กูเดลล่าผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอมรับการคว้าแชมป์ FA คัพไม่ได้หมายความว่าทัพเรือใบสีฟ้าประสบความสำเร็จ เนื่องจากผลงานในฤดูกาลนี้น่าผิดหวังเป็นอย่างมากแมนซิตี้ประสบความสำเร็จมากมายในอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามผลงานของพวกเขาในซีซั่นนี้ย่ำแย่อย่างมาก ทั้งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแทบหมดลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษและร่วงตกรอบในศึกคาราบาวคัพอย่างไรก็ตามทัพสำเภาทองยังคงมีลุ้นความสำเร็จในการแข่งขันศึก FA คัพหลังจากพวกเขาทะลุรอบก่อนรองชนะเลิศกระนั้นกูเดลล่ามองว่าต่อให้ทีมของตนคว้าแชมป์รายการนี้ก็ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ โดยเป๊ปกูเดลล่าได้กล่าวเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่า เราตกรอบแชมเปี้ยนลีก ตอนนี้เราอยู่อันดับ 4 ใน premierleague และแทบไม่มีโอกาสจะลุ้นคว้าแชมป์ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่เป็นฤดูกาลที่เลวร้ายจริงๆ สำหรับการคว้าแชมป์ FA คัพนะเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ มันเป็นไปได้ที่การได้แชมป์ FA คัพไม่ได้กอบกู้ซีซั่นนี้ของเรา เป๊ปกูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ปกูเดลล่านายใหญ่แมนซิตี้เปิดเผยว่าโรดรี้มีโอกาสกลับมาลงสนามก่อนจบฤดูกาลหลังจากฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดกูเดลล่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นโรดรี้กลับมาสัมผัสสนามซ้อมอีกครั้ง แต่ยืนยันว่าจะไม่เร่งใช้งานนักเตะจนเป็นการตัดสินใจที่โง่เขลา และยังมองว่าแข้งวัย 28 ปีน่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าจะพร้อมลงสนามจริง อย่างไรก็ตามกูเดลล่ามองว่าโอกาสที่โรดรี้จะกลับมาช่วยทีมในช่วงท้ายของศึก premierleague รวมถึงศึกสโมสรโลกหรือแม้แต่รอบชิงชนะเลิศ FA คัพหากทีมสามารถผ่านเข้าถึงรอบนั้นได้ โดยทางเป๊ปกูเดลล่าได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวเอาไว้ว่าแฟนบอลต้องรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่คนเดียวที่ตื่นเต้น ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกัน มันผ่านไปแล้ว 5-6 เดือน แต่เราต้องค่อยเป็นค่อยไป เราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจผิดพลาดด้วยการเร่งใช้งานเขาก่อนเวลาอันควร วันนี้เขาได้จับบอลแล้วเล่นกับเพื่อนร่วมทีมในห้องแต่งตัว เขาดูมั่นใจมากขึ้น มีความสุขขึ้น ผมเองก็ได้แต่คาดหวังว่าเขาจะกลับมาได้ก่อนจบฤดูกาลหรือแม้แต่รายการสโมสรโลกหรือ premierleague แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นไปได้เป๊ปกูเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อดังระบุเควินเดบรอยกองกลางทีมแมนซิตี้ตัดสินใจถึงอนาคตการค้าแข้งได้แล้วว่าจะต่อสัญญากับต้นสังกัดหรือไม่ โดยเจ้าตัวเล็งถึงการรับใช้ชาติในศึกฟุตบอลโลกเป็นหลัก เดบรอยสตาร์ทีมชาติเบลเยียมกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหลังจบเกม FA คัพรอบที่ 5 ที่เรือใบสีฟ้าเฝ้าบ้านสยบพลีมัธได้ 3-1 เป๊ปกูเดลล่ากุนซือชาวสเปนิชเผยกับสื่อว่ายังไม่รู้ว่าลูกทีมคนเก่งจะต่อสัญญาหรือไม่ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 2 มีนาคมเดอะมิเรอร์เผยว่าเควินเดบรอยตัดสินใจแล้วว่าเขาจะต่อสัญญากับเรือใบสีฟ้า เนื่องจากเจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะรับใช้แผ่นดินเกิดในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 จึงต้องการเล่นในลีกระดับท็อปต่อไปแทนที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกที่เกรดต่ำกว่า พร้อมกันนี้สื่อเมืองผู้ดีแจกแจงด้วยว่าเดอบรอยยินดีรับค่าแรงจากสโมสรลดลง โดยแมนซิตี้เสนอสัญญาให้เขา 12 เดือน ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้จอมทัพนักเตะคนเก่งรายนี้รับค่าแรงลดลงเหลือสัปดาห์ละ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากเดิมที่รับอยู่ 375,000 ปอนด์
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ